สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ajarn A Channel นะครับแล้วก็ PMI Academy Pro ด้วยครับซีรีส์สุดท้ายนะครับสำหรับการเตรียมสอบ PMP นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อสำคัญก็คือ Keeping the Business in Mind นะครับหรือการคำนึงถึงมุมมองของธุรกิจในโครงการของเรานะครับหัวข้อนี้มี ห้า ข้อย่อยที่สำคัญนะครับที่เราต้องเข้าใจนะครับไปเริ่มกันเลยหนึ่งนะครับ พี เอ็ม ต้องเข้าใจคำว่า manage compliance requirement นะครับก็คือว่าเรื่องแรกเนี่ยก็คือการจัดการข้อกำหนดการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับก็คือ compliance requirement นั่นเองนะครับในการทำโครงการนั้นเราก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าโครงการของเราเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ และมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง เช่น กฎหมายแรงงาน ข้อกำหนดด้านความปลอดภัย หรือมาตรฐานอุตสาหกรรม ซึ่งถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎเหล่านั้นนะครับก็อาจจะทำให้โครงการล้มเหลว หรือเกิดปัญหาทางกฎหมายได้ ดังนั้นผู้จัดการโครงการควรมีความรู้ในเรื่องนี้ และวางแผนรับมืออย่างเหมาะสมนะครับ ใน action ถัดไปนะครับสำหรับ พี เอ็ม นะครับต้องมีการ evaluate and deliver project benefit and value นั่นเองนะครับก็คือถัดมาการประเมินและการส่งมอบผลประโยชน์และคุณค่าของโครงการนะครับก็คือเราต้องเข้าใจว่าทำไมโครงการนี้ถึงสำคัญต่อองค์กร เป้าหมายมันคืออะไร และเมื่อสำเร็จแล้วองค์กรจะได้อะไรบ้าง การวัดคุณค่าไม่ได้จำกัดแค่ตัวเงินเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงความพึงพอใจของลูกค้า การเพิ่มประสิทธิภาพ หรือการสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กรนะครับ ถัดไปนะครับก็คือ พี เอ็ม เนี่ยต้องมีการ evaluate and address internal and external business environment change นะครับ ก็คือในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องมีความสามารถในการประเมินและการจัดการการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกขององค์กรนะครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงของคู่แข่ง หรือแม้กระทั่งการปรับตัวของทีมงาน การทำโครงการให้สำเร็จต้องการความยืดหยุ่นและปรับตัวเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ อันที่ สี่ แล้วนะครับ ก็คือเราต้องมีการ support organization change นะครับ ก็คือหัวข้อนี้ก็จะพูดถึงเราจะต้องมีการสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงขององค์กร support organize ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อโครงการเสร็จสมบูรณ์องค์กรอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานหรือโครงสร้าง เพื่อให้เข้ากับผลลัพธ์ของโครงการ เช่น การนำระบบใหม่มาใช้ การปรับปรุงกระบวนการใหม่ หรือการฝึกอบรมพนักงาน การบริหารการเปลี่ยนแปลงที่ดีก็จะช่วยลดความต้านทาน และทำให้องค์กรก้าวไปข้างหน้าได้นะครับสุดท้ายนะครับ พี เอ็ม ก็ต้อง employ continuous process improvement นะครับ ก็คือการปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่อง การบริหารโครงการเนี่ยไม่ได้หยุดเมื่อโครงการสิ้นสุด การปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และเพิ่มคุณภาพให้กับโครงการในอนาคตนะครับ แนวคิดนี้ก็คือหัวใจสำคัญขององค์กรที่ต้องการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า หัวข้อสำคัญใน Keeping the Business in Mind นะครับสำหรับการเตรียมสอบ PMP นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับที่รับชม
อยากสอบผ่าน PMP และก้าวสู่มาตรฐานระดับโลก สมัครเรียนกับ PMI Academy Pro ได้แล้ววันนี้